พี่น้องแรงงานไทยครับ วันนี้เรานำเสนอสัญญาจ้างไตรมาสที่ 4 ปี 2023 นะครับ สำหรับโควต้า 16 ประเทศนะครับ เป็นไตรมาสสุดท้ายสำหรับปีนี้นะครับ เกาหลีจัดโควต้าให้หนักๆเลยนะครับ อุตสาหกรรมจัดโควต้ารอบนี้ออกมา 20,919 คนนะครับ สัญญาจ้างออกวันที่ 19 ถึงวันที่ 27 นะครับ ส่วนอุตสาหกรรมการต่อเรือ อันนี้อุตสาหกรรมนี้ทางไทยไม่ได้รับนะครับ มีโควต้า 1,577 คนนะครับ สัญญาจ้างออกวันที่ 19 ถึงวันที่ 27 นะครับ อุตสาหกรรมการเกษตรและปศุสัตว์นะครับ สัญญาจ้างออกบึ้มมากเลยนะครับ 5,609 คนนะครับ สัญญาจ้างออกวันที่ 30 ตุลาถึงวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ สัญญาจ้างงานก่อสร้างนะครับ โอ้โห มโหฬารนะครับ 1,431 คนนะครับ สัญญาจ้างออกวันที่ 30 ตุลานะครับ และอุตสาหกรรมบริการนะครับ 2,634 คน อุตสาหกรรมประมง 2,834 คน อุตสาหกรรมต่อเรือ บริการและประมงไทยยังไม่ได้รับสัญญาจ้าง MOU ตัวนี้นะครับ ไทยไม่ได้อยู่ในโควต้านี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ